การที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสในชุมชน สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือ การแก้ไขปัญหา การเข้าถึง รวดเร็ว และตรงจุดค่ะ วันนี้เรามีตัวอย่างหนึ่งค่ะ จากเทศบาลตำบลบรรพตพิสัย น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เด็กๆเขารวมกลุ่มกัน ทำกิจกรรมร่วมกันที่เรียกว่านักสังคมสงเคราะห์น้อยค่ะ เขาไปเยี่ยมเยียนชุมชน ไปดูว่าแต่ละครัวเรือนมีปัญหาอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาของผู้สูงอายุที่มีปริมาณเพิ่มมากขึ้นในสังคมปัจจุบันค่ะ ซึ่งวิธีการเรียนรู้แบบนี้ทำให้เราได้ทราบว่าเด็กๆได้สามารถเรียนรู้ถึงปัญหาของชุมชนของตนเองค่ะ ที่เทศบาลตำบลบรรพตพิสัย อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ มีเด็กกลุ่มหนึ่ง ซึ่งตัดสินใจทำในสิ่งที่พวกเขาคิดว่าจะสามารถช่วยเหลือคนในชุมชนที่เขาอยู่ ให้มีประโยชน์และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายภาสกรกระแสสม
ผมนายสุภวิทย์เสือไทย
ดิฉันนางสาวลุงลาวันแสนหลวง
พวกเราคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชน เทศบาลตำบลบรรพตพิสัย
วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆ ไปพบกับนักสังคมสงเคราะห์น้อยของเทศบาลตำบลบรรพตพิสัย
วันนี้พวกเรามาลงเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุในเทศบาลตำบลบรรพตพิสัย ไปดูกันเลย
ทำอะไรมา ไปเก็บมารีมาไหมเนี่ย
ทำงานเนี่ย
อย่าเซ็กซี่ดิเดี๋ยวหนุ่มๆจะกระจายนะเนี่ย เดี๋ยวหัวใจจะวาย
ข้อดีที่เห็นได้อย่างชัดเจนมากๆ นั่นก็คือนักสังคมสงเคราะห์น้อย เป็นเด็กในชุมชน เป็นลูก เป็นหลานของคนในชุมชนค่ะ ดังนั้นเวลาที่เด็กๆ ได้ซักถามปัญหาและความต้องการของคนในชุมชนเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ
บ๊ายบาย